ครับผมสวัสดีพี่น้องครับมื้อนี้ก็พบกับผมอีกแล้วเช่นเคย
เออเอา
นี่ครับ
เก็บไป
เอานั่นนี่นะตุ้ยสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ่ามาอย่างเนาะเนี่ยเนาะ
โอ้ยมาหานกเสียงดีไปทะละ ไปประดับบารมีไปทะละ
โอ้ยครับอ่าหน้าตุ้ยนะครับ ที่ว่าตัวที่โพสต์ไปเมื่อวานนี่ครับ นี่ ว่าอยากแลกกันเลี้ยงว่าซั่นว่าเนี่ยครับ
มาแลกกันเลี้ยงไปซะแล้ว
โอ้นี่ครับ เดี๋ยวไปสอบอ่ะเอามาใส่ครับนกตัวเนี่ย
เอ่อน้ำน้ำบางแอครับบางแอ้
โอ ของบางแอ
ของบางแอ
เออครับ ของบางแอนาราธิวาส
บางแอบางแอ ภาคใต้น้องภาคใต้
นี่ครับ ได้มาตอนน้ำบางแอครับ ส่วนราคาบอขอบอกพี่น้องนะครับ ปิด
เออ
ขอปิดครับ ตัวนี้กับพี่น้องกับที่ฮู้อยู่หรอกครับ ว่าเท่าใดกับปิดคือกันครับ <laughs> ว่าบ่เกี่ยวกับราคาครับค่ะมักก็คือแลกกันเนาะครับเนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนกันเล่นครับ
แมน
อันนี้พัดกันสมครับพี่น้องบ่ถือว่าเป็นทีมงานเดียวกันกัน เอามาเอานี่ได้ว่าอยากได้นกนกไม้ครับนี่ครับ มีนกไม้พร้อมพี่น้องต่อมาได้ ตัวนี้แยกพิเศษเลยครับ เพราะว่าไอ้มันมีเสียนซอยถึงหัวพร้อมครับนะ ว่าอยากได้ไปเลี้ยงว่าซั่นเสียนซอบางๆนึงดอกพี่น้องก็ ว่าอยากได้นกไม้ไปพร้อมครับนะครับต่อมาได้ประมาณ
คู่ครับคู่เนี้ยเสีย
สามสี่มื้อ
คู่พ่อคู่พ่อมอ่ะอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ใส่กล่องไว้แล้วก็จะเอาตัวนั้นขึ้นมาแทนนะครับพี่น้อง นี่หัน ตามหาตามมาขี่มาถึงบ้านเลยวันนี้ <laughs> โอ้ยนะกำลังว่าจะไปตอนหนูพอดีครับโทรมาว่าเดี๋ยวจะพาไปใส่เด้อพนันที่เขาไปเอานี่มาสั่นผมก็คิดว่าโยแม่นนี่เอาอีหยังมา ถือนกมาแท้แหล่แท้แหล่เลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับบักอ่าโคลาซอนครับตัวนี้ เป็นนกน้ำเข่าจากมาเลเซียร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบังโซเป็นคนนำเข้ามาให้ กะนกกะขวบกว่าๆแล้วครับกำลังทายขนเริ่มเต็มพอดีครับแต่ว่า ก็ตามที่บอกไปพี่น้องนกมันก็ถ้าจังหวะไหลมันก็มีติดแน่แต่ว่า ก็ผู้ที่มักก็คือว่าแหละครับว่าแล้วว่าแล้ว ก็สิมักมันแหละครับเนาะ <laughs> สั่นว่าอยากได้ดอกว่าติ
แมน จัดไปอย่าให้เสีย
นี่ครับเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวจะเอาตัวนั้นมาขึ้นมาแทนตัวนี้เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ จับออกก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยว มันที่บ่มีหม่องอยู่เลยพี่น้องเดี๋ยวเอา เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวจะเอาตัวนั้นออกมาก่อนครับ
นะครับว่านกมีปีกนะครับ
<laughs> การผ่าน
ไม่ผ่าเลยครับ
โอ้การผ่านไม่ได้บินเด้
เอิ้นที่บินแล้วครับ
โอ้เอาใส่อันนี้ก่อนครับ
โอ้ยจะไปหาเห็ดหลินนะครับ ถ้านกขุมถอนขนแท้ก็ยังแลนนี่
<laughs> เอาครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพักไว้ชั้นนี้ก่อนครับเพราะชั้นนั้นยังมาทันทำความสะอาดครับ นี่ครับอีกชั้นหนึ่ง เป็นชั้นสายแลนแล้วครับโดยเฉพาะเลย เห็ดไว้โซ่ซื้อดอกพี่น้อง เอาห้อยมาพี่ไหม
ห้อยท่านเนี่ย ห้อยก่อนดิ
ห้อยหันน่ะเออห้อยเขาหูนั่นน่ะ เออ
บ้าไปอดหลอด ไปออกไปบันกูว่าไปไปอยู่เป็นราชา เฮ้ย ออกไปไหม
พอดีมา
อ่า ออกไปไหมไปเออออกไป เออ ออกไป เอาไป ก็ดอกมันดี ดึงไว้ดึงไว้
นี่ครับ
มันเป็นน้อยเห็ดเหรียญนี่ <laughs> ปะทุกัดเขียวดีตัว
โอ้ยคนเลี้ยงคนละคนเนาะหาเว่า
สายงามเพื่อนเลย
เหยียบรอยครับ
แต่ว่านกบางแห่มันมีมีตัวงามคือว่า
ตัวใหญ่
อืม
บ่หูใจมันเรียนได้เด้อ
งาน
นกหัวตะมาฮอดท่อนพอสองอาทิตย์อยู่แม่นเด้อ
บ่ทันฮอดแล้วเนาะนี่เรียกกะนี่เหลืออาทิตย์หนึ่ง
เออ บอกบองหลาเดือนกว่าพุ่นนะสุสิเฮ็ดเสลยได้นั่น
อืม กะมื้อนั้นเอาออกไปกะกักมือเอง ออกไปเช็ดเบิ่งซื่อๆ
สี่มื้อหรอคันเออคันว่าจำบ่ผิดอ่ะ
เออสี่มือ เออสี่มือสี่มือ
นี่ครับ
ก็นี่แหละขวบมัน
เป็นห้องบางแอครับพี่น้องโยนคู นกโยนคูครับ มาอันนี้ยังยังไม่อยู่ เดี๋ยวต้องให้เขาซินอยู่นี่ก่อนครับ อืม นี่ครับ
มันต้องมันต้องอยู่อยู่จังเสียมันต้องไปสิได้ทั้งนั้นมันหมื่นปวดอ่ะ
เฮ็ดโซ่ซื่อๆอันนี้บ่ได้กะว่าเฮ็ดใส่นกดอก
เจ้ ใส่นกบ่ได้ดอกหมื่นแต่ห้าเลย อ้างอ้าง
อ่างสามสี่คนได้มือนั่นห้าคนละ
บ่มีบ่มีไปถามให้เบิ่งแล้วบ่มี
ตัวไหน
อยู่บ้านอันบ่พาน
บ่แม่น
อยู่น้ำเล่คนละเล่
อ่า
เล่นั่นเว้าน้ำบ่ได้ดอกเล่
ตัวเตะ
เล่นั่นเว้าน้ำยาก
อืมจบเลยสัน นี่ครับ
มันมีแตะนก
โอ้สันกับไปทำความสะอาดครับพี่น้อง
นกไง นกฝึก หลายหมูอ่าง
อื ม
ความสองความน่ะไปถามมาเบิดแล้ว
แต่ว่าอ่างเกียรแปดบ่มี
บ่มี
โอ้หายากเนาะนกคู่อ่าง
มีแต่อ่างแค่ว่าสองสามนี่แม่
นี่ครับ ตัวนี้เอาไว้นี่ก่อนพี่น้อง เอา
มัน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 โมมี
เอาเอาตัวนั้นใส่ก่อนทีล่ะ
ไปสืบมาเบิดเลย
เอาใส่กล่องก่อนเออนั่นห้อยมัดแก้วก่อนนั่น บ่ได้
เพราะว่าไปไปไปสืบมาเบิดแล้วบ่บ่มี มีนะบักเมียบักเมียมันว่ามีมีหลายตัวอยู่แต่ว่ามันบ่ได้อ้างอ้างฮอดเจ็ดแปด
อ่างน้อยเดียว
อ้างน้อยเดียว
โอ้โห
ไปถามมาเบิดแล้ว เอาเมียน้ำตะเล่มีนกอ้างบ่ไปเลยไปถาม บ่มีที่ไหนตัว
เสียงเสียงเสียงพี่น้อง <laughs> เสียงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่นกตัวนี้ ก็นี่แหละครับค่ะเขาบ่สะดุดก็สิได้อยู่นี่นะแต่ว่าผมบ่มักนกสะดุดปานใดแต่ว่า น่าตัวแล้วมักแนวใดของเราก็แล้วแต่เราเถอะครับเราเอาไปแล้ว
เปลี่ยนกันเล่น อันนี้ก็อยากก็อยากมีนกแบบ <laughs> ขันไว้
ผมมันขันบ่ไหวปานใดเนาะโอ้ยใจเย็นไม่นอนเล่นนกฝึกจะไปใจห่อนก็มันจังได
แต่ว่ามูนมูนนั่นก็นั่นนี่ดอกว่า
หมู่ใดหมู่นั่นน่ะ
มูน ที่ผ่านๆมาดีดิ แต่ว่ามูนทั่วสิออกได้ก็เป็นเดือนพุ่นดิมันบ่แม่นดอกคือมันช่วงของหันมันอันนั้น
มันเป็นยังไง
ช่วงของหันมัน มันจังไดมัน มันมีเวลา
โอ้วันนี้มันบ่มีเวลา
มันนี่มันบ่มีเวลาปัญหามันปัญหาเลยเกิด
ตัวนี้ก็เอามาตากแดดจังหน่อยเด้อนกบ่ได้พอแดดจักเที่ยนกตัวนี้
โอ้ยอยู่หันพอแต่แดด
เตี้ย
แดดมันมายามแลง
เออเอาเอาเอาใส่เอาไว้แดดให้มันถือแดดจักหน่อยนะ
อืม บ่บ่เป็นหยังเพราะว่าอยู่หันมันมีแดดตายตัว
อืม
มันเป็นแดดจังไดดอกมันแดดแดดจะไปเลยล่ะ มันฮอดเวลามันมาเองมันเองแหมมันนี่มาอยู่ช่วงนึงแล้วมันก็ ก็หยุดไป จะใครถือตุ่มมาแล้วเนาะ เปลี่ยนแมงมาตุ่มไว้ได้อยู่
ห่วยเว้าดิคัก เปลี่ยนกับเปลี่ยนสู่ยางเพิ่นเว้ย
เอาเปลี่ยนกับเปลี่ยนกันเนาะ น้อยแย่เนาะโอ้ จะใครเปลี่ยนเอาเปลี่ยนเบิดเศร้าจังวะ หรือหรือบอกมันใครถือตุ่มมาน้ำเศร้าจังวะ
เมียงเห็นยัง
มันทำ
โอ้ยป้องจับใส่ก็ได้เห็นบ่ยากดอกนกตัวนี้ ไปลูกไป
ไปเข้าไป ขึ้นฟ้าไปเอาหลอดเข้าไป เออเข้าไป
นี่
ไป เข้าไป เข้าไป
ไปเลยครับย้ายค่ายครับพี่น้องเปลี่ยนกันเล่นครับ
ไปแล้ว
ผมเอาตัวนั้นมาเล่นครับอาตัวก็เอาตัวนี้ไปเล่นเปลี่ยนกันแลกกันเล่นกัน
มันมีหยัง
บ่มีหยังครับ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นั่นครับ
ใครดีดีอยู่ครับว่าเปลี่ยนหอดตุ่มครับ
โอ้ยน่าจะเปลี่ยนหอดสารพุ่นน่ะพี่น้องเอา ถามจะเอาใครจะใครถือสารมาเลยว่าซั่นว่า
แบนทอดมันโหมันง่ายเนาะ
โอ้ยเอานี่
สารกับสารไหวเทียมมันกับไหวเทียมเพื่อนเนาะ
อืม ไปแล้วไปยุพุ่นครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปเลี้ยงเบิ้งเอาลองเบิ้งครับ ครับ โอ้กล้องอันนี้ก็งามนะครับเนาะ
งามครับ
โอ้ยเหลี่ยมยุบๆเลยครับพี่น้องเบิ้ง
อืมยายเราหัวหล่อนะ
ปานนั้นบ่แม่นแนวใส่
เอานี่ครับพี่น้องครับประมาณนี้เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งตัวนกไหมครับว่ามันเป็นจั่งใดบาดเนี่ย บ่มันเป็นเสียนสวเบิ่งคักอยู่มื้อนั้นน่ะ
มันเสียงซอบ่
น่ะ นี่ดิ นี่
เหรอ
ชัดเจนครับพี่น้องเนี่ยมันเป็นเสียนสวครับเนี่ย
เสียงซออยู่หัว
เออนี่ครับ
เอ้าเสียงซอก็เสียงซอ
โอ้ยสิตัวหยังเขาท่านก็เอาไว้สั่นเอาเอาเออเอาใส่คืนเอาบ่แม่นดอกเอาเอามาบ่แม่นเสียนสวดอกท่าน
เอาได้ถุงแล้ว
หัวดำ
เอาตะปากกันยังได้ถุงถุงเนาะ
เอาโอ้เอาแล้วครับพี่น้อง แล้ว
เอาใส่เรียวไป
เราก็เฮ็ดแปลกๆนะๆไปครับผมก็เงืดเล้าคือกันโอ้เฮ็ดไปเอาพี่น้องถือว่าค้ำๆไปมื้อนี้
โอ้ยตลกไปสั่นละ ใส่ถุงส่งไปสั่นวะ
ใส่ มีถุงใส่ปะ
มีมีสักกี่ใช้ยังไงใช้ใช้ในปิ่นอยู่
ถุงเสลยอ่ะ
เออ
เอามาสิบอก
ก็อยู่ในนี่แหละ
เออเอามาเอามา มาดังคือว่าบ่ซื้อ
โอ้ยพอดี เงินเฮียมาก็เลยซื้อมา
โอ้ยว่าไปอีกนะเอามามา
บ่ดีปานใดดอก
เอาคือบ่มีเลข
บ่มีแล้วบ่เอาเลขเนาะ ใช่ได้บ่
โอ้
ของผู้ใดมันเฮียของผู้ใดผู้เฮียมา
ถุง ถุงบ่ได้ขอดพี่น้องเดี๋ยว นี่ครับถุงเสลยเดี๋ยวผมมันเฮ็ดถุงให้เราก่อนครับเบิ่งเรา เฮ็ดเอามาเป็นต่างหัวดู พี่น้อง
โอ
หน้าตัวอาจารย์ใหญ่อีกท่านหนึ่งใส่ถุงเฉลยบ่เป็นครับผมก็จักสิว่าจังได
้ เอาอีก
นี่ครับไอ้ทางหัวนี่เขาเจ้าขอดมาพอดีครับเราไปแกะออกผมก็เลยมัดขอดมาให้เรานี่ครับนี่ใส่แบบนี้ครับพี่น้องเอาหัวใส่ก่อน
อ๋อ เหรอ
เอาขาออกไปนี่ครับ
อ๋อขาไว้ที่เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า <laughs> เราใส่บ่เป็นครับจังซั่นล่ะคนบ่เคยต่อนกได้อะ
อ๋อมันมัน เขาบ่เคยใส่เป็นที่เดียวเนาะมีแต่ถุงกันไฟแยงเนาะ
<laughs> โอ้นี่ครับเออ นี่แหละครับเรียบร้อย
นี่มันมันมันอยากลงอันคุณดิ
เอาแต่เออเดี๋ยวไปหันละมันมีอะเดี๋ยว
อืม เอาลงลงในสามคุณเลยลงในสาม้
โอ บ่อยากอยู่พี่น้องบ่อยากอยู่อันงามเอาอยากอยู่อันบ่งามก็ไปไปไปบ่ว่ากัน
โอ้ยมันบ่อยู่ดอกมันนกมันยางบ่ได้ หูเลย
มันหมื่น
อืม
นี่ครับ
มันเป็นหมื่นๆเนาะ
เจอ
อ๋อเขาเฮ็ดจังซี่ติ
นี่ครับ น้ำหักเบิ่งเล่นเข็ด สูตรคุณพ่อเบียบ
โอ้โห โอ้โหนี่ พี่น้องแม่
นี่ครับเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวจึงลักอะ
บ่เก็บเออใส่สิมาแล้วล้างมือกินข้าวแดงจนแล้วจนอิ่มค่อยเอาออกเด้อ
เดี๋ยวลักเก่านะครับใส่
เหรอ
ห้อยก้อน
เออว่าว่าเอานั่นจักเชียร์เนี่ย
เหรอ
บ่เผา
ได้มั้ยเออก็เอาไว้อย่างนี้แหละเอาตะนกต่อออกแล้วนกเฉลยไปหนีก้อนแหละกินข้าวพูดแล้วพูดแล้วอ้าวยายายา
บ่บ่มัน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 เพียงสั่นล่ะ ดีดีนั่นล่ะมองมา
เจ้ มันจะบิน
ฮึฮึบ่บิน
เจ้
เออเฮ็ดจังซี่ล่ะขึ้นขึ้นนกสิสิอยากกินย่างเมีย
อืม
แล้วใช่มันต้นเนี่ยเป็นตะหมานครับว่าแจก หูเลยว่าว่านกเนี่ยหมานเพียง ถ้าเบิ่งแล้วตัวตัวสีเห็ดมันนั่นมันเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเห็นจ้ะ
อืม ครับ
แล้วเราบ่บินนี่บ่ที่แรกก็บิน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 บ่แม่นบ่แม่นมันมันมันตีนแสงมันนั่นสั่น
ฝีครับค้นหมันได้เอานกมาตัวเดียว
เออถือครับ
เอานกมาตัวเดียวได้สองตัวแล้วครับเมื่อเนี่ยหมันแล้วครับเมื่อเนี่ยผู้หมันเป็นหน้าต้อยครับเมื่อเนี่ยเอาพี่น้อง <laughs> หมันแล้วหมันแล้ว
มามาแล้วครับ
เอา
เขาเฮ็ดจังซี่
นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ
ไม่บอกไม่รู้นะนี่
หมันแล้วครับ
ของไปน่ะของไป
บอประของดอกนี่ครับเรียบร้อยครับพี่น้องเอา ก็ ไว้ประมาณนี้ครับมื้อนี้ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันก็
เรียกไปเรียกไปกันเลย
อืมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เห็นคลิปนี้นะครับ
ครับ
นะครับสำหรับมื้อนี้กับหน้าตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ